ตั๋วเนี้ย ถ้าอยากได้เข้าบ่อนใหญ่ เออ
บอกมันว่าซื้อมา 200 เนอะ
เออ เออ โอเค โอเค
อย่างอั้นไม่เดือดแฮะนะ
เออ โอเค โอเคเปลี่ยน
เนาะ เนาะ
เปลี่ยน โอเค
นะครับ
เสม ไก่กิ๋นจิ๊นมีหื้อผมสักตั๋วก่อครับ
นี่ใหญ่
จะเอาคั่วแห้มนะ
ใส่เล็บพูดนักๆ เนอะ
เหมาะกับเสมเนี่ย
เออ มันนุ่ม ต้มมันเหมือนถ่านมันเกินสองถุงนะ ไปเถอะ
เออ หานี่เบ้ย ตังค์ก็บ่มี น้ำมันรถก็จะหมด โอ้ เอก เอก เพื่อน มีไหนน่ะ เอก โอ้ โอ้ หัวนี่ใหญ่หัก หัวเราหักกันแหละ เอก เพื่อน หาขอเปิ้งสตางค์หน่อยกะบ่า เออ ตังค์ก็บ่มี น้ำมันรถก็จะหมดแล้วเนี่ย หาไก่แล้วเว้ย
เออ ว่าใดสัก โอ้ ว่าใดครับ ป้าศักดิ์ มีหยังเหรอครับ
ก็อ้ายก็ว่ามาเซาะยืมตังค์สักปันนะ บ่าเดี่ยวเนี่ย เงินบ่มี อย่าเอาไปจ่ายค่าไฟนะ
ผมก็ยังจะไปซื้อน้ำมันมาเดี๋ยวน่ะ
โอ้ อย่ายืมคิง 2,000 เดียวละ แหม 2-3 วันอ้ายจะมาใซ้คิงละ
โอ้ ผมจะซื้อน้ำมันมาใส่รถไถนะ จะเอาไก่ไปขายนะบ่าเดี่ยวเนี่ย
โอ้ย เปิ้งไผก็บ่ได้
จะขาย 200 นะ ไอ้ศักดิ์เอา อย่าเอา 150 เอาไป
ฮะ ก็บ่มีสักบาทนะ อย่ามาหาซื้อไก่ขี้แหม โอ้ย ต๋ายแล้ว แล้วอย่าเอาเต้าใดแต๊น่ะ ไก่น่ะ
ไอ้ศักดิ์เอา 150 บ่
เออ ก็เดี๋ยวก่อน ไปเซาะสตางค์ก่อน ถ้าได้อย่าเข้ามาเอาเนอะ
ครับผม
เออ เดี๋ยวไปเซาะยืมเขาก่อน
ครับ
อ้ายก็บ่มีสักบาทไปเนี่ยนะ โอ้
ได้ก่ะ ได้ก่ะ
ปลูกมะนาวก็ถูก ปลูกมะม่วงเขียวเสวย แต่ว่าเขาเอาไปเสวยเสียแล้ว บ่ได้ฮากเลียดสักกำ โอ้ รถใผมาหั้นนะบ่า ใผบ่า โอ้ ไอ้ศักดิ์มันมาอะหยังบ่า มาใด
เปื้อน ไอ้เปื้อน ขอยืมตังค์สักปันมีอ่ะ
บ่มี
โอ้ น้ำมันรถฮาก็บ่มีอะ
บ่มี
อย่าซื้อข้าวแมลงนะก็บ่มีกิ๋นนะ โอ้ นี่เย็นใหญ่อะ
ก็ฮาบ่มีอะ
โอ้ แล้วไก่คิงมีจามบ่
บ่มี ไอ้ไก่ไอ้วอกเสมเอาไปฮากเลียดหมดละ
โอ้
ตึงไก่น้อยไก่นิดอะ
อาหารมีหั้นตวงบ่
เนี่ย
เหมาะขนาดเลย อาหารมาจามสองสามเตี้ยนะ โอ้ ดีด ดีดกักแก่ต๋านะ สองเพิกเนี่ยบ่หันเลย 5 นาทีแรกนะ หวดแก่ต๋าข้าง 5 นาทีนะ แหมข้างนะบ่หันเลย จองไว้แล้วนะ มันขายบ่แปง
เต้าใด
ไม่ขาย 2,000 นะ เหมาะ เหมาะขนาดละ สุดยอดเลย ทหารไก่โจรมานะ ไก่จามไว้นะ ไอ้ตั๋วเนี้ยสุดยอดเลย
เก่งขนาดเลยอะ
โอ้ ต๋าสองเพิก สองเพิกตลอด
ก็ไอ้วอกเสมอะ เอาไก่ไปฮากเลียดหมด ตึงไก่น้อยไก่นิดอะ
ขี่ไปซื้อตั๋วเนี้ยมา นี่เจี้ยหากะ ไปซื้อตั๋วเนี้ย ไม่ขาย 2,000 นั่นนะ พี่เอาอ่ะ
เอาก็เอาบ่ะ หื้อซื้อมาเลี้ยงบ่ะ
เออ มา เอาตังค์ เอาตังค์มา เดี๋ยวหื้อไปซื้อมา
2,000 เนาะ
เออ 2,000
ไอ้พวกเนี่ย เอาไปฮากเลียดหมดอะ ตึงไก่น้อยไก่นิดอะ
โอ้ บ่ดีละ ไอ้นี่ละ
เออ
เออ
ซื้อมาเนอะ
เออ เดี๋ยวอยากซื้อมา กิ๋นอยู่นี่รอเนอะ
เออ
เดี๋ยวหื้อเอามาหื้อกิ๋นพ่อง
เออ
เหมาะ
แน่นอนนะ
แน่นอน 100% เลย โอ้ย
โอ้ มาแล้วครับเพื่อน
เออ มาละ มาละ เนี่ย สุดยอดเลยคือเนี่ย ตั๋วแดงเนี่ย เนี่ย ขี้หมอ ขี้อุ้มหัว
เนี่ย ว่าแต่ว่าดีนะ บอกไอ้เสมเนอะ จุไอ้เสมบอกว่าซื้อมา 200
โอเค
อ่ะ มันจะเดือดแฮะ
โอเค เพื่อน เพื่อน โอเค เนี่ย 2,000 ขี้อุ้มหัว เหมาะขนาดเลย
เออ
แล้วขี้ขังไว้ดีๆ นะ อย่าไปขัง ไอ้เสมไม่อย่าไปกิ๋นนะ
เออ
เออ ขี้ขังไว้ดีๆ เข้าใจ๋ก่อ ตั๋วเนี้ย ถ้า อยากได้เข้าบ่อนใหญ่ เออ
บอกมันว่าซื้อมา 200 เนอะ
เออ เออ โอเค โอเค ไม่มี
เนี่ย อันไม่เดือดแฮะนะ
เออ โอเค โอเค
เนาะ เนาะ เพื่อน นะเดี๋ยวฮาไปละ
เพื่อน โอเค
เดี๋ยวฮาเจ็บต๊อง เดี๋ยวฮาเอาไก่ไปขังก่อนเนอะ
เออ เออ เออ
เออ ไปละ
โอ้ หวานนะ ซื้อมา 150 2,000 ไอ้บ่ได้เด็กไอดอล ได้เงินนักกาหาของ ใจ๋พ่องเน่อ เฮ้ย หวานนะ เบื่อให้ไปตอก เหมาะ น้ำมันรถก็จะเต็มถังแล้วนะ
บ้า อ้อ ป๋าออกหัวก๋างตุ้ง ป๋าตวงก็บ่หัน ไอ้วอกเอก แล้วมันจะวอกนะหัน ฮัลโหล เอาตังใดมาแหมละลุงชัย
ยิงบ่ต้องยุ่งนะ ฮาซื้อมา 200
ซื้อมาเท่าไหร่
200
โอ้ มันปอซื้อเนอะ จิ๊นสีน่าจะหวานเนอะ นุ่ม
ยิงบ่ต้องยุ่ง
เหมาะเลย มาถึงมายุ่ง มายุ่งของไทย มายุ่งแน่นอน แต่มันราคาก้าสินมันโอเค 200 มันก็เหมาะเยียะ
เออ
ไก่กี่จิ๊น เออ เหมาะเยียะเนาะ แล้วก็กุ้มก้าเฝ้าไก่นี่เนอะ
เออ
บ่ต้องไปเซาะฮากเลียดตังใดเนอะ
ปากใผปากมันน่ะ
ปากใผปากมันเนาะ เออ เออ เอาลุงชัยว่า
เออ
แล้วแต่ อันผมจะไปก่อน
เออ
เนาะ
ปากใผปากมัน
เออ ปากใผปากมัน ปากใผปากมันก็แล้วแต่ แล้วแต่ลุงชัย เออ ไป
เฮ้ย เดี๋ยวเสม
ไอ้หยังไงมา
เดี๋ยวฮาไปเซาะไข่
นี่หยัง
แมลงนี่ผัดมาม่าป่ะ
อ้าว มาม่ามันมีในเตาไฟสักห่อ มาผัดห้าขิงหยังลุงชัย
แล้วแต่ปัญญาคิงอะ
ฮะ
แล้วแต่ปัญญาคิง
โอ้ ห้ามมีปัญญาให้ไปรับ
เออ
ปากใผปากมัน
เออ ฮาไปเซาะไข่
บอก เออ มาม่าซองในเตาไฟยังมาหัน ยังไม่ผัดมาม่า ป้อเฒ่า
อาจจะผ่อปัญญาไอ้เสม แลงนี่มาม่า มันจะเซาะมาได้ก่อ
ว้าว
อ้ายเสม ไก่กิ๋นจิ๊นมีหื้อผมสักตั๋วก่อครับ
นี่ไง
จะเอาคั่วแห้มนะ
โอ้ ซ้อซื้อไก่มา
ครับผม
มันมีใหญ่ มันมีของผู้ชายน่ะ มันเดือดแท้
ตั๋วสัก 200 นะกะ นี่ก่อ
ตั๋วซื้อเต้าใด
สัก 200 นะครับ
ปอหยังเหีย ผู้ชายมันก็ซื้อมา 200 ไปขาย 200 ไปได้หยัง อี้โดนมันเหิบหัวนะกะ ตั๋วเอาไปใหญ่ ตั๋วเอาไปใหญ่
จะเอาคั่วแห้มนะ
คั่วแห้งไก่อะเหมาะแต๊กะเนาะ
ครับผม
ใส่เล็บ
ลำกะ
200 ไปได้ ใหญ่ไปได้ มันซื้อมา มันก็ต้องมีกำไรอีกอะ อู้ไปเลย มันซื้อมา 200 แล้วมันบอกอะ
เสียเอาเต้าใด
ขังละไปหั่นน่ะ โอ้ ไปขี้ออกมาจะเดือด ขี้ออกมาจะไม่เดือดหัวนะกะ
โอ้ จะเอาคั่วแห้มมะแลงนี่น่ะ
เออ แต่ก็ยังว่า เอ้ย มันว่าอัน อยากกิ๋นผัดมาม่าเอ้ย มันว่าอันน่ะ อยากกิ๋นผัดมาม่า มันไปเอาไข่มา ไปเก็บไข่ไก่มาน่ะ เอาอี้บ่ 300 ถ้า 300 จะขายหื้อมันเลย อ้ายก็ไปซื้อมาม่ามาผัดหื้อมัน
เฮามี 250 ได้ก่อ
ก็ตั๋วมีเต้าใดอะ
มี 300
เออ 300 มาถึงสามนะกะ
ไปได้ได้ เฮาเอา 250 กะ แหม 50 บาท จะซื้อพริกซื้อเกลือกะ
อันไหนหม้อ
น่ะกะ เออ ก็เดี๋ยวไปได้ได้
มา 250 มา ขาย
อ๋อ เนี่ย อี้กะ
เออ โอเค 250 เนี่ย หน้าบ้านแต่ว่าเดี๋ยวเอามาหื้ออ้ายสักถุงเนอะ
ได้กะ บ่ต้องสบายแม่
เอาเปื่อยๆ เนอะ ใส่เล็บ ครับผม พูดนักๆ เดี๋ยวอุ้มไก่มาหื้อ
เนี่ย ใส่ใบจันทน์ นี่เลย
อ่ะ โอ้ ใส่เล็บขูดนักๆ เนอะ
เหมาะกะเสมเนี่ย
โอ้ มันนุ่ม ต้มมันถึงเหมือน หั่นมันเกินสองถุงละ ไปเถอะ ไปเถอะ เนี่ย ไอ้ลวดไปกาดดิ
อ๋อ ครับผม ขอบคุณครับผม
โอ้เอามาถุงเนอะ
ครับ ครับผม ได้เลย
ป่ะ ไปกาดป่ะ ได้ละ ได้มาม่าละ เฮ้ย เสมจัดให้ ชัยรอรับประทานอย่างเดียวเลย ติดตามชมคลิปนี้อะ ผัดมาม่า
จืด โอ้ยเซม
แล้วก็กิ๋นยาต๋าย
เอาเขี้ยวเข้ากั๋นหั้นเลย
เอาขี้เงี้ยงมาเนี่ย
อ้าว